พี่วุฒิหมดยังพี่วุฒิหมดยัง
พี่วุฒิหมดก๊อกตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าไม่ได้พี่วุฒิไม่เสร็จแล้วเนี่ยงานเนี้ย ครบ300เนี่ยนั่งนับเหนื่อยเลยได้ยินไหม
ไปจ้าไป ไปเรื่อยไปเรื่อยๆหน่อยจ้าข้างบนส่งมาเลยข้างบนส่งมาเลย
เราเร็วกว่านี้อ่ะ
ข้างบนส่งมาเลย
นี่ไหมเราชนะ เจม
ไปเลยครับผม
ต้องกินบอกเริ่มช้าแล้ว อ่ะเร็วเราเริ่มช้าแล้ว ช้าบ่อยใช่ไหม น้องกิฟสิน้องกิฟช้า ไปเร็วๆ
โอเคแล้วนะแต่นายกจะติดตามก่อนนะ
ใจเย็นพี่
เอาภาพนี้พี่นะ นายกที่ไหนอ่ะ
เอาก็แต่งแบบนี้บ้างสิ
ไม่สลับหน้า
แล้วก็จะแตกมายังไงอะบอกให้แตกเขาแตกสองแถว
การใส่พานเลย
เดี๋ยวตามหาเดี๋ยวตามหาเดี๋ยวยกก่อน
เร็ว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 
แม่มือ
เร็ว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 
ก็ไม่รู้จะยังไง
เร็วเร็วเร็ว แหนขา
อ้าวหนูเหรอ
ดูสิเรามาสามนั่นยังไปหนึ่งขิงมันก่อน พี่บุญเรนให้ลูก
ช้าเลยช้า
ไม่ใช่ พวกเราเองนี่แหละ
มาก
แล้วดูดิ อ้าวห้าหกคือแล้วค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ผู้ประสบภัยพวกเราสัก10
ไม่ให้เสียงเลย แสงข้างในมืดแน่
ปุ๊บกูรับไม่ทานเรียบร้อยแก
เสร็จแล้วแถวหน้าถือมาสักแพ็คสองแพ็คก็ไม่อยู่หน้าเรา พอไปไหน จ้ะไม่นะหนูเวลาถ่ายรูปรวม
เราถ่ายข้างบนแบบ
อย่าตกใส่หัวเขาไม่ ไม่ยัง เออยังเธอฉันอยากได้แบบ
ผอมดีแล้ว
เธอลืมหรือเปล่าว่าเรามีโดรน
ให้คนนั้นดีแล้วจะได้ผอม
ไม่เราถ่ายมาแต่ว่าเราก็ถ่ายเป็นอย่างนี้ไงมีโดรนไงเราอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นเงี้ยแล้วแถวหน้าก็ ยืนถือแพ็คน้ำ